ไม่ต้องรอแม่นะไม่งั้นเดี๋ยวแม่จะออกไปนั่งทำงานข้างนอก
โอ้ยทุกคนนี่ โอเคได้เลย คนนี่ มันหลับอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
พัดสอนหลับอยู่ทุกคน แล้วก็จะแอบเอา สมุดพี่มาเขียน เขียนมั่วๆเลยนะ ไปเอาดินสอ ชักโครก อยู่นี่ เอาเป็นไงบ้างปัง หน้านี้แหละ แล้วก็
เฮ้ยทำไร เฮ้ย ใครบอกว่าทำอยากเป็นเหมือนหน้านี้เหรอตอนอยากเป็นเหมือนหน้านี้เหรอตอนอยากเป็นเหมือนหน้านี้เหรอ
โอ้โหกล้องล้มเลยเนี่ย เห็นไหม
เนี่ยอยากเป็นเหมือนหน้านี้เหรอจ๊ะ อยากเป็นเหมือนหน้านี้กับหน้านี้เหรอ เนี่ยอยากเป็นเหรอเนี่ยอยากเป็นเหรอเนี่ยอยากเป็นเหรอแบบเนี้ยอยากเป็นเหรอ เนี่ยอยากเป็นเหรอ
โอ้โหไม่อยากเป็นอ่ะ
มาเขียนรูปมาเขียนหนังสือพี่ทำไมล่ะ
โอ้ยไม่อยากเป็น
เนี่ยอยากเป็นแบบนี้ไหม เนี่ย แล้วยังมีอีกนะ
ไม่อยากเป็น
เนี่ย
ไม่อยากเป็นก็คือไม่อยากเป็น
แต่มัน เนี่ยแล้วก็ยังมีอยากอีกนะ อยากไปไหมอันเนี้ยเนี่ยอยากไปไหม
ไม่
อันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยเนี่ย
ไม่อุ้ยเส้นมันจะจบแล้วเนี่ย
ตอนใช้กล้อง
อยากตบก็ตบสิอยากตบหน้าก็ตบ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ลองดู ดูก่อนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอยากไปไหม
อ่ะฮะไม่อยากเป็นไม่อยากเป็นพอแล้วอยากตบก็ตบสิพระสอนอยากตบก็ตบสิ
เออ โอเคแปลว่าตันอยากไปโดนหน้านี้
พระสอนอยากตบก็ตบสิตบสิ โอ้โหแรงเยอะมาก
อยากมาอีก
ไม่ โอ้โห ยอมแล้ว